อันนี้ก็ เปลี่ยน rack power เปลี่ยนปั๊ม power สายทุกเส้นเปลี่ยนหมดช่วงล่าง เกือบหมดแล้วอะหมดแล้วอะ ซีลยางแข้งเครื่องข้างล่างเห็นไหมครับที่เขาเปลี่ยนนี่คือซีลยางแข้งเครื่อง แล้วก็ซีลยางประเก็นเกียร์ก็เปลี่ยนหมด ซีลยางเกียร์เปลี่ยนหมดท่อนล่างเปลี่ยนหมดแล้ว สายพานเปลี่ยนหมดทุกเส้นเรียบร้อยแล้ว ก็เหลือ ที่เก็บเก็บไว้สักพักหนึ่งก็ หัวเทียนอย่างเดียว ปั๊มเนี่ยใหม่เอี่ยมเลยนะปั๊มกระปุก น้ำหล่อเย็นเปลี่ยนทุกเส้นทุกอย่างเปลี่ยนหมดโฟเปลี่ยนหมด วิ่งได้ยาวแล้วแหละ แล้วก็วันก่อนก็เปลี่ยน เบรกหลังเรียบร้อยแล้ว วันก่อนก็เปลี่ยนเบรกหลังจบแล้ว อันนี้ก็ เนี่ยอะไรยังมีเหลือๆอยู่นะ เนี่ยเพลาอ่าเป็นยางหุ้มเพลาอะไรที่เป็นยางอ่ะเปลี่ยนใหม่หมดเลยทั้งคันเลยนะ เรียบเลย อะไรยังเต็มรถอยู่เลยนั่นน่ะเต็มรถอยู่เลย คือเปลี่ยนเปลี่ยนทำให้มันเปลี่ยนได้มันใช้แค่นี้อะไรซื้อเกินมานิดนึงก็เหลือคือซื้อเกินมานิดนึงก็เหลือเก็บไว้ เนาะเราก็เปลี่ยนกัน นี่เปลี่ยนกันหมดเลยคันนี้ก็ ถือว่าโอเคแล้วล่ะ เปลี่ยน เรียบร้อยเลย พร้อมใช้วิ่งได้ยาว นะครับรถเบสิก วิ่งได้ยาว เนี่ยใหม่เอี่ยมหมดเลยนะน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันมันเปลี่ยนหมดก็ ส่วนน้ำมันเราก็ซื้อของน้ำมันแท้นี่ปั๊มเห็นไหมปั๊มเราก็ซื้อ เนี่ยมันแท้ของแท้โตโยต้าแท้เบอร์ห้างเลยครับแท้ สี่แกลลอนเห็นไหมนี่ก็ปั๊ม power เปลี่ยนสองตัวเลยเรียบร้อยแล้วคันนี้ก็เท่าใหม่เอี่ยมเลย เนี่ย rack ของเก่าอยู่เนี่ยถอดมาอยู่เนี่ยเนี่ย rack ของเก่า นะ ก็มันก็ตามสภาพอ่ะมันก็ เห็นไหมมันไปหมดแล้วแหละรั่วหมดแล้ว เปลี่ยนใหม่เลยง่ายกว่าเนาะ นี่ก็อุปกรณ์เปลี่ยนอีกคันหนึ่งที่คันเอาไปตั้งศูนย์ละ สายพานมันเสื่อมละ เนี่ยสายพานมันแตกหมดละลายงานหมดละแล้วก็ยางที่เป็นยางเปลี่ยนหมดปั๊มเปลี่ยนหมด อุปกรณ์ทุกอย่างเปลี่ยนหมดไม้จึงโกงไม้ตีกองแล็ก ถ้าไม่แล็กไม่เปลี่ยนเปลี่ยนยางหุ้มแล็กเฉยๆเนี่ยยางหุ้มแล็ก เนี่ยยางหุ้มแล็ก ก็อะไรที่เปลี่ยนได้ที่เป็นยางใช้คำว่าที่เป็นยางอะเปลี่ยนหมดเลย นะนี่ท่อยางเห็นไหมนี่ท่อน้ำมันเอ่อ น้ำมัน power เปลี่ยนมาหมดเลยอ่ะ ตามอายุเปลี่ยนไปเลยให้มันสบายใจนะครับเปลี่ยนหมด ไม้ตีกงไม้กองเปลี่ยนมาหมดเลยคันนี้ทั้งคันเลยเหมือนช่วงล่างใหม่เลยเนี่ยอุปกรณ์ก็ อยู่นี่เลยเห็นไหมส่งอยู่นี่เลย สองชิ้น เรามันจะมีอุปกรณ์เอซินน้ำมันเหลืออยู่นี่แล้วก็เหลืออยู่นี่ นี่ของที่เหลือสั่งเติมนิดนึงนะ เป็นคราวหน้าอีกสักครู่นึงก็คงเสร็จแล้วแหละนะ เดี๋ยวไปตั้งศูนย์ล้อกันที่เหลือก็เหลือทำช่วงล่างเสร็จแล้วก็ต้องตั้งศูนย์ล้อ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วแหละคันนี้ก็จะจบพิธีในการทำงาน